พูดไปเลย
สวัสดีครับ ผมโกอามครับ เจ๊พูดหน่อยสวัสดีครับ
อ่ะน้องต๋องพูดก่อนนะ
อ่าสวัสดีค่ะ
น้องต๋องพูดก่อนดิ
อ้าว
สวัสดีครับนี่โกต๋องครับอ่ะภาษา
ก็
อ่าสวัสดีค่ะ
ก็เจ๊
รัตนาห่อดี
อ่าไม่ใช่โกอาร์มไม่ใช่โกไม่ใช่โกโอรัตนาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะรัตนาคือชีวิตจริง
อ่ะน้องอามน้องอามจะมีอะไรคุยกับกับยายอ่ะคุยไปเลย
เออเหรอ
สอนให้เราพูด
พอแล้วพูดนิดเดียวพอแล้วฟังรู้เรื่อง
เออเออเออพอละ
เจ๊
ไม่ต้องพูดเยอะ
อืม
เจ๊เจ๊ตอนสาวๆเจ๊สวยป่ะ
ดีงาม
ดีงาม
งาม
พอพระ
พ่อพระเหรอ
เออ
เรียกเราไปพูดใครพูดไม่ดีกับเธอมาบอกนะ
เรียกว่า ใครพูดไม่ดีกับเรา
เออ
อืม
ปากยังไงให้มาบอก
พระมาแล้วบอกด้วย
เออ
เขาให้คนยิงเลยอะ
เขาให้คนยิง
แล้วทำหน้าที่อะไรเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้บอกเลยนะฮะ
มึงเป็นน้องจะรู้รายละเอียดอะไรล่ะ
เป็นน้องรายละเอียดอะไรอ่ะ
อืม
อืมจากเรียนรัตดาวนะเราพัฒนาวัฒนาสายลุง
จากนินรัตดาวาสนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
อืม
พ่อสถานแม่สะอิ่
นี่อืม
เอออืม
งชีวิตจริง
ชีวิตจริงนะ
อืม อืมเออเสียงสะท้อนเสียงสะท้อนเสียงสะท้อน
เจ๊ เจ๊
อืม
แล้วบ้านป้าแล้วแล้วบ้านเจ๊เลี้ยงหมูจริงป่ะ
จริง
จริง
จริงเหรอ
ใต้ถุนบ้านนะเลี้ยงเยอะเลย
ใต้ถุนบ้านเลี้ยงเยอะเลย
มีหมูกี่ตัว
อืม
เยอะ
เยอะ
เยอะเหรอ
เยอะ อืม
บอกเขาไปกี่ตัว
แล้วตอนนี้
หลายสิบตัวพ่อเขาไปประเมิน
หลายสิบตัวเพราะ แบบ
แล้วตอนนี้
ชีวิตใต้ถุนบ้านเต็มเลยของ
แล้วตอนนี้หมูเจ๊ยังอยู่เปล่า
อยู่
อยู่
อยู่กี่ตัว
อืม
ก็นั่นแหละเลี้ยงไว้เยอะนะ
ก็
ก็พูดดังๆดิ
แล้วเจ๊จะรู้ยังไงเนี่ยเจ๊อยู่นี่นะ
ก็พูดดังๆดิ
เจ๊รู้ยังไง
โกสะท้อนดังๆหน่อย
รู้สิชีวิตรู้นะ
รู้สิชีวิตเรารู้นะ
เออเออ
พี่โนพี่ดนัยพี่ศัก
พี่โน่พี่นายพี่
เออ
ดิน
นิน
เออ
รัตดาวัฒนาด้านในมโนด
เออ
ชีวิตจริง ตอนนี้คือความฝัน
ชีวิตจริงตอนมีความฝันตอนนี้คือความฝัน
อืม
อะเจ๊
พระจัดให้นะ
พระจัดให้นะ
อืม
เจ๊
ใครที่ร้ายพระก็สับ
วันที่ไลฟ์พระที่พระสับ
แย่แย่ได้อะไรได้ไปเลย
เจ๊
อาม
แล้ว แล้วพ่อสุดท้ายแม่สะอิ่งของของเจ๊เนี่ย คืออายุเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
เออทำไมจะถามทำไมล่ะอายุพ่อ
เออทำไมจะถามทำไมล่ะไม่
เออ
พ่อแม่กูนะ
ต้องขยับหน้าเขาไปหาเขาสิพูดเฉยๆ
จะกลับมา
แล้วก็ จะต้องเอาหน้าเข้าไปหาเขาด้วย
เราเป็น เราเป็นพยาบาลนะ
เราเป็นพยาบาลนะ
เออ
วิชาชีพพระสงฆ์สอนให้ออกไง
วิชาชีพพระสงฆ์สอน
เออ
พระสงฆ์ที่ไหนสอนพยาบาล
เอ้ย วัดกูสิ
วัดไหนสอนพยาบาล
วัด วัดคาทอลิก
วัดคาทอลิก พระสงฆ์สอนพยาบาล
เออ เออ
แล้วบรรดาพระสงฆ์ไม่สบาย ใครรักษาพระสงฆ์
โอ้โหเขาไม่ได้ดำเนินอย่างนั้นแล้วนะเขามีประจำเขาอยู่แล้ว
ไม่ใช่ มันต้องคนเรา
ไม่ต้องมาสอนแล้ว ฉันรู้ดี
จะสอนฉันก็รู้ดี
อ่าไปสอนหมาที่
อืม
ไปไปสอนหมาสิ
อืม
พี่โนดกูนะ
พี่โนดกูนะ
มีปืนเยอะ
อืม
มีปืนน้อย
พูดเบอร์ยิงแม่ง
กูไปเถอะยิงเลย
อย่ามาพูดกับ
พระสงฆ์จัดการ
พระสงฆ์
ผม
บ้านเราเลย
จัดการทำเป็นบ้านเราด้วย
เออเออ
โอ้โหมัน
โอ้
โอ้
จิ้มเอวเรา
ย
ย
มันจิ้มเอวเราอย่างนี้โอ้โห
มันเราไม่ได้จิ้ม
ไอ้นี่มันพูดไอ้นี่มันจิ้ม
อ๋อ
เออ
นึกว่าโทษเรา
เดี๋ยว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 
อืม
เดี๋ยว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 
อย่าอย่าไปแช่งหมามันสิ
กูให้พระจัดการมึงนะ
เออเดี๋ยวกูให้พระจัดการมึงนะ
จัดการผมไม่ได้ผมจับทันเมื่อกี้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงจับไม่ได้หรอกนะ
มึงจับไม่ได้หรอก
อืม
ผมจับได้เมื่อกี้อะ
กูไวไปตลอด
เฮ้ย พระสงฆ์ก็
แล้วทองนี่ผมขอ
อืม
ดำเนินการแล้ว
ได้ป่ะเจ๊
พระสงฆ์ก็ดำเนินการแล้ว
ขอ ผมขอทองสักเส้นได้ป่ะ
อืม
อื
อืม
ต้องยกตีมาตัดตีนขาดเลย
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์มีชีวิตอยู่ทั้งนั้นเลย
ต้องทำตามด้วยทำตามทุกอย่าง
แล้วใครที่ยังไม่มีชีวิต
เออ
นี่ไง นี่ไง
อืม
เอา
อย่า
อ้าว
นี่
มาพูดอย่างนี้นะ
ทำไมอยู่ๆไปแช่งเขาล่ะ
พระให้ชี้
อย่าพูดจาสาวหามนะ
อ่า
เฮ้ย มึงอะต้องระดับมันหมาหามึงอะ
ดับเบิลหมาด้วยหาม
โอ้นำมา
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
รัตดาวาสนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุกก็สถาน
ไม่ใส่ยิ่ง นี่แหละพระโดนใจให้พูดนะความจริงในบ้านเป็นจริงๆนะ
ชอบ ชอบชอบ อันนี้ผมชอบนะ
รู้ตัวดีแล้ว
เออมันไส้ที่คาดผมยังเลย
เออขอ
มันอ่ะอ่ะใช่
ขอของเขาสิก็ให้ไหมอ่ะ
อ่ะใช่ป้าจ๋าอ่ะ
อ่า
อ่ะอ่ะ
เอออย่าพูด
อ่ะอย่าไปแย่งเขาสิ
ไม่มีสิทธิ์ทำกับเราอย่างนี้นะ
มันมีสิทธิ์ทำเขาแบบนี้นะเขาจะสับ
ไม่ มันมันแย่งมีดจากเขามันกลัว
พระก็จะสาปให้มึงตายอะ
ไปแย่งเขา
มันแย่งมีดจากเขาไงไงมันแย่งมีดอ่ะ
เออ โอ้โหสับได้สองทีแย่งคามือเลย
มัน แย่งมีดคามือเลยอ่ะ
โอ้โห
เจ๊ก็พูดถูกต้องนะ
เออ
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 นี่แหละพระจะให้ได้สง่างามอ่ะ
เอ
เรารู้
อืม
อ
วิธีนะ มนุษย์คนไหนเป็นคนดีอ่ะ
ก็ขาผมเกือบขาดไม่ผมจับ
เออ
โอ้ย
ทันอ่ะ
เออ
เราไปทำอะไรมาแล้วขาก็ขาด
เออ
ป้าจ๋าป้าจ๋า
อ่ะ
เออ
สับเมื่อกี้นี้ตกเห็นป้า
เออ
เออ
จ๋า
เออเออ
ใช่ไง
สับเขา
สับยังไงอะ
นี่ไงเนี่ยป้าจ๋าเงี้ย
เออ
แล้วก็เฉือนด้วย
ตายเราสับตามภาษา
เออ
อ้าว
สวดของเรา
อ๋
อ๋อ ไม่ได้สับขา
โอ้
อ
เขาโอ้ยแล้วก็เข้าใจ
โหย จะไปสับคน
เฮ้ยเฮ้ย
ผิด
ทำไมล่ะ
เฮ้ยภาษาสวดมีมีศัพท์ด้วยเหรอ
เออ เราก็ไม่รู้
โอ้โหเราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยโดยอัตโนมัติในจิตใจไง
อ๋อ
อ๋อ
เราก็นึกว่าป้าจะไปทำละสับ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 ทำร้ายเขา
นี่แหละ พี่โนในชีวิตจริงอะ
งั้นเจ๊ก็ทำให้จิตใจคุณจะออกมาข้างนอกทำไมอ่ะเจ๊
แล้วมึงชี้กูทำไมล่ะ กูมีสิทธิ์ออกนะศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
อ่า วัฒนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุงพ่อสถาน
ไม่ใช่อิง
นี่
ชีวิตจริงอะ
อีจริง
พระจัดสรรเดี๋ยวกิน
กู
โคตรบาปเลยกูเนี่ย
คิด
พระสอนให้มีพี่ชายพี่สาวที่มีชีวิตเกิดนะ
อ่ะสะท้อนดิสะท้อนดิ
จริงนะเขาถืออะไรกันเยอะๆเลย
ใครถือเราเยอะเลย
เออเออ
เนี่ย
ไม่ใช่
ใครร้ายกาจเขามีอาวุธ
ใครไร้กาจนะ
ไม่ใช่แม่สถานแล้วพ่อแล้วพ่อสะอิ่งเหรอใช่ป่ะ
มีอาวุธ
กูไม่บอกมึงหรอก
แกท่องชื่อพี่น้องเขาน่าจะจำไม่แม่นมากนะ
แม่สถานพ่อสะอิ่งใช่ป่ะ
อืม
คนอื่นเขาก็ท่องได้นะป้าจ๋ารู้ไหมเนี่ย
อืมอืม
เออสัก
เด็ก
FC ใครก็ท่องได้หมดนะ
เด็กอนุบาลอ่ะเด็กอนุบาลยังต้องได้
เออ
มันเป็นอะไรเป็นมันเป็นคำพูดที่ติดหูมากนะ
เออ
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมโนดรัตนาวัฒนาเวทเวทนาใส่ลุง
คำคำนี้ วาสนา
ป้ามืดนะป้าอย่าถอดหัวกับไส้ไปทำอะไรนะ
ไม่มีพี่น้องคนไหนเขาท่องได้เหมือนของป้าจ๋าเลยนะรู้ไหม
อืมอืม
เป็นมันเป็นมันเป็นคำติดหูมากเลยนะป้าจ๋ารู้ไหมเนี่ย
อืม
หืม
คำพูดป้าจ๋ามันเป็นอะไรที่ติดหูมากนะติดหูคนอื่นเขาอะ
ติดหูแล้วหรือหรือว่ามีขี้หู
เนี่ยชอบชอบท่านี้เวลาใส่ผมเนี่ยเอานะ
ฮะ ติดติดหูหรือว่ามีมีมีขี้หู
มาไปปาก จับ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 
เออเออเอออ่า
อย่าจับนะ
เออ
มึงจะตายโดยอัตโนมัติแน่เลย
อย่า อย่าจับอย่าจับ
เออ
พระสงฆ์พูดแอบพูดกันเรา
เฮ้ย
มันจับมีดมันจับมีด
โหชัดนี่ พี่โนด
แขนผมเกือบขาดแล้วเนี่ย
เออจับมีดจับ
ตายไม่โดนมันเลยเจ๊ทำตัวดิ
เออเขากลัวดิป้าไปสับโดนขาเขาทำไงล่ะเออ
โอ้ยโดนที่ไหนล่ะเนี่ยปุ๊บพูดกันมาอย่างเงี้ยพระสับหมดเลยนะ
เขาก็กลัวสิป้าป้าไปสับโดนขาเขาอะ
สับไปบาปเลย
คนที่ไม่ได้เป็นความจริงพระสับ
มันมันเชื่อดิลงไปเถอะกูคนก็
ศักนินรัตดา
กูจะลงตอก
ดูหมดแหละ
วาสนาดานัยมโน
กูจะลงตอก
อืม
รัตนาวัฒนาใสรุ่ง
อืม
เจ๊แล้วใครนอนในนี้เจ๊นอนด้วยป่ะ
อืมนอน
ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ
อืมอืม
จะรีบอะไรนักหนาเนี่ย
จะสวดให้
อะไรจะนอนแล้ว
ยังไม่ได้นอนถามดูเฉย
อ๋อ
โอ้ถามเฉยๆกู
ๆศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสรุ่ง
อืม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 
อืม
ชีวิตจริง
วัฒนา
ชีวิตจริงพระให้พูดอย่างนี้
อืมอืม
จะถ่ายไม่บ้าน
วัฒนา
คนที่ไม่เป็นความจริงพระบอกผมจะเอามือสับเอง
อืม
เจ๊จะสับใครอ่ะเจ๊
อืม
พระจะทำเหตุการณ์
อืม
ทำเหตุการณ์กับเจ๊เหรอ เจ๊
เดี๋ยว
คนที่ร้ายกาจปากร้ายกาจปากอย่างเงี้ย
คนที่ร้าย คนที่ร้ายกาจคือเจ๊ไง
กูไม่ร้ายกาจนะ
เจ๊ร้ายกาจที่สุดในบ้านเลยนะ
เออ มึงพูดเลยเดี๋ยวมึงจะตายโดย
เออนั่งอย่างนี้ลูกมันเออเออ
คุณคุณต้องตาย
อัตโนมัติ
ถ่ายให้เห็นป่ะ
เจ๊
เออ
เออ
ถ่าย
กูน้องพี่โนด
ผมก็น้อง
กดเลย
ผมลูกลูกพี่โนดเจ๊
อืม
สนตีน
ใครส้นตีนเจ๊ไง
เอาไปว่าหลานส้นตีนได้ยังไงเล่า
อืม
เจ๊อะ
มันมันบัญชา
พี่เติ้ลถ่ายตั้ง
อืม
โอ๊
เอาอย่าแย่งเขาสิ
ย
อย่าให้เขาแย่งสิ
แย่งอะไร
เมื่อกี้เนี่ยป้าจ๋าทำอะไรเขาแย่งอะไร
กูสวดภาวนาในจิตใจกูนะแล้วกูสับนะ
แล้วเขาไม่รู้ว่านี่จะสับอะไรเขาก็แย่งเอาสิ
เออเขา
เอ
แล้วมีสิทธิ์มาแย่งอะไร
แย่งมีดดิ
อ
ล่ะเดี๋ยว
เออ ที่หลังแอบสับ
เดี๋ยวพระก็สับโดยอัตโนมัติ
เออ
ที่หลังหันตรงนี้หันตรงนี้หันตรงนี้นะ
ให้ตายเลย กูไม่ต้องตามหรอก
เออ
อ้าว
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
ด้านในมาโนรัตนาวัฒนาใสลุงสถาน
อืม
ไม่ใช่อิง
เป็นไงอะโจขนาดโกรธนะเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ขนาดโกรธ
เดี๋ยวเจ๊ดูมันพูดนะ
เอ้า
เออเออใช่ใช่
สองเข้าข้างป้าจ๋านะ
นี่
เออ
เจ๊เขายังเฉยเมยเรียบร้อย
เออ เออเออ
ชี้เขาด
เอีอ
เดี๋ยวพี่โนดกูมานะเต็มที่เลยพี่โนดพี่ดนัย
เขาเป็นฝ่ายปกครองนะเจ๊
พี่ศักนิน
ศักนินอะไรเจ๊
เออมึงพูดทั่วๆไปเลย
ผมพูดไปแล้วเจ๊อย่าอย่าอย่า
อุ้ย
อย่าอย่าอย่า
มึงนะมึงมาถือมือกูอย่างนี้นะ ไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยพระก็รู้เรื่องหมด
ก็ปัดแช่งผมเมื่อกี้อะ
โอ้ยเขาสวดภาวนาแล้วพูดคำว่าแช่งแช่งแช่งทำตัวเองเลยนี่นะ
เอาก็ก็เจ๊ทำผมเมื่อกี้อะ
เออเหอะกูไม่พูดอะไรนะ ความจริงอยู่ในตัวกูรู้เรื่อง
อย่าพูดนะ แล้วป้าจ๋าเงียบไปนะ ป้าจ๋าห้ามพูดนะ
งานพูดนะอ่ะ
แล้วเวลาป้าจ๋างี้ป้าจ๋าป้าจ๋าเนี้ยป้าจ๋าเนี้ย
โอ้ อืม
ป้าจ๋าสับแอบมาข้างนี้ อย่าเหยียบเท้าสิป้าจ๋าทำให้ดู
โอ้ย อะไรอะ
เออเจ๊อะไปเหยียบเท้ามันทำไมอะ
อืม
มึงพูดกันอย่างนี้นะมึง
ผมหมายถึงว่าเวลาป้าจ๋าจะสับอะ
แล้วมึงเป็นคนวัดกูได้ไงเนี่ย
เวลาป้าจ๋าทำเงี้ยป้าจ๋าจะสับป้าจ๋าแอบสับทางต่องนี่ เดี๋ยวเขาแย่งเอา
โอ้ยเจ๊ดูมันสอนนะนะ
เอาสอนดีๆให้ไม่เอา
อ้าวเออ
เออ
สอนอย่างนี้กูไม่เอาหรอกที่เฮีย
อ้าวพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนหรอก
เฮ้ย พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินนะ มีปืนทุกคนเลยชีวิตจริง
อ่าถ้าโดนเขาแย่งอย่ามาร้องนะ เดี๋ยวเวลาทำกับ
ตกตกสิ
อ้าวทำไมพูดงั้น
เจ๊มันมากระซิบที่หูนี่ตกปากแตกเลย
อ้าว
อ้าว
เขาพูดตอนไหนเนี่ยหลานพูดตอนไหน
ตอนไหนไม่ไม่เห็นได้ยินเลยป้า
เออ
ปากพูดอย่างนี้ดิเดี๋ยวพระก็สร้างสรรค์โดยอัตโนมัติน่ะ
ไป
เออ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 
ให้ให้พระบุคคลน่ะมายิงให้ตายอ่ะ
ต้องหมายถึงว่าเวลาป้าจ๋าจะสับอะป้าจ๋าแอบทางสองดิ
ใช่
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนเขาแย่ง
ไม่ไม่แอบไม่พูดอะไรทั้งสิ้นแล้ว
งั้นอย่าสับ
อืม
อ่า
นี่แหละก็จะตายโดยตรงกัน
เอาอย่ามาแช่งกันนะ
เอ้ยพระให้พูดอย่างนี้เลยอ่ะ
พระที่ไหน
ก็ปากไม่ดีอ่ะ
ตัวเองปากดี
เอ้ยกูไม่ได้ด่าอะไรคนแบบหยาบคายเนี่ย
เมื่อกลางวันไม่ใช่คนแบบนี้นะ
เจ๊อย่าไปฟังมันนะ
พูดเพราะใช่ไหมกลางวัน
บนรถอะจำได้ไหม
เออ
บนรถไม่ใช่คนแบบนี้นะ
โอ้ยบนรถไหนอะ
นี่ บนรถไงนั่งด้วย
เออ
เอ้ย
กันนี่นั่งอย่างนี้นะนั่ง
เฮ้ยเจ๊มันแต่งเรื่องนั้นมึงจะไม่นั่งกับมันทำไมล่ะ
อ่า
เออ
เออกู
นั่งอยู่หลังรถนั่งเงี้ยนั่ง
กูไม่รู้จักมึงเลย
นั่งจะหลับเราอุตส่าห์ชวนคุย
อุ้ยดำเนินเรื่องนะมึงเด็กจะสวดภาวนา
ถ้าบอกโกตองพูดไม่จริงนะ ให้โกตองโดนสับเลย
เออ แน่นอน
อืม
ตัวเองนั่งหลังรถนะ
ป้า
พูดจาดีดี
ป้า
อะไร
ถ้าป้าบอกป้าไม่จริงอย่างที่โกตองพูดกล้าสาบานไหม
สาบานไหม
กา
เออเอาสาบานเลย
อ่ะมาสาบานสาบานเลย
สาบานเลยเออสาบาน
อ่ะสาบานเลยอืมสาบานนะ
เป็นคนพูดดีทำดี
เฮ้ยอย่าแช่งดิสาบานเฉยๆ
เออ
เออพารู้จิตใจบ้านเราหมดเลย
โอ้โหเล่นชิงแช่งก่อนเลย
เอา เอาป้าจะแช่งดิสาบาน
เออสาบานเฉยๆ
โอ้ยไม่ต้องมาพูดกันอย่างนี้นะ
สาบานเฉยๆไม่ใช่มาแช่ง
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดานายมโนดมีชีวิตทั้งนั้นเลย
เมื่อเมื่อกลางวันไปด้วยกันนะ ยังพูดจาเพราะเพราะเพราะพริ้งอยู่เลยนะ
อืม
เราถามไปก็ตอบถามว่าเป็นแม่ค้าขายของไหมเกิดก็บอกว่าเป็นแม่ค้าขายของ
อ่า เออ อืม
ขายของอยู่บนบ้าน เจ๊จุก เย็บผ้า เจ๊วัฒนาหาของขายพูดให้เราฟังพูดดีดี
อ่า ดีเออ
ตอนนี้มาด่าเรา
นะ
เออทำไมงั้นอ่ะ
เจ๊ได้ยินคำว่าด่าของมันไหมเนี่ย
อืม
ไม่มีใครได้ยินเลยมั้ง
อืม
โอ้ยไม่ได้ด่าสักคำนึงนะ
สาบาน
เออสาบาน
เอาสาบาน
อ่าสาบานอ่ะอ่ะเขาบอกเขาไม่ได้ด่านะสาบานทุกคนฟังไว้
เออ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 สาบานนะ
อ่าแต่งเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติเดี๋ยวนี้เลย
เออสาบานนะ เออ
อ่าอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเขาด่านะ
เออ อืม
ตีปากเลย
อืมอ่
ไปเลย
เอ้ยอย่าแย่งดิก็บอกให้สับตรงนี้
า
นี่
แย่งกันอย่างนี้ตายจริงๆ
ไปสับตรงนี้ก็โดนเขาแย่งดิ
เฮ
เออ
เออ
้ย
อืม
ชีวิตกูนะพระสร้างสรรค์นะ รู้เรื่องดีเลย
อืมอืม
ชื่อในบ้านทุกคนรู้เรื่องหมดเลย
สับอาหารตรงนี้ป้าจ๋าอาหารทั้งตองนี่แล้วสับสับสับ
อืม เออ
ได้
ไอ้เจ๊ดูเจ๊ดูมันสอนหนูนะ
รู้เปล่า ก็สอนให้ดีๆวันนี้ก็ไปโดนหลายแย่งอีก
อืม อืม
เอ้ย มึงเป็นใครมาสอนกูอะบ้านกูอะ
อยากรู้ว่าตองเป็นใคร
เอ
อืม เออ
อ
โกตองรู้จักปะ
เออเออ
ไม่รู้
เอา
เคยรู้จักใครบ้าง
เออ
ชื่อประเภทนี้ไม่รู้หรอกโกโก้โก
แล้วแล้วคนนี้คนนี้คนนี้
นอกจาก
อัน
อย่างเงี้ย
นอกจากศักดินรัตดาวัฒนาดานายมโนดรู้จักโกตองไหม
นี้โกอะไร โกอาร์ม อืมเออ เออ
ไม่รู้เลย
เราพูดชื่อโกตองเนี่ย
เออเออ
โกตอง
โกตอง
พี่แอ๊ะเอาไหมพูดใหม่
โกตอง
อ่ะโกตองพูดได้นี่
เออ เออเออ
อ่ะพูดเสร็จแช่ง
แช่งอีก
ดูนะ
ป้าไปด่าโกตองทำไมล่ะ
ตายเจ๊มันว่าแช่งหนูสวดภาวนาในจิตใจ
ก็พี่บอกว่า โกตองแล้วขึ้นเลย
อืม
ตายเราคุณนึกถึงที่ได้ยินความดีแล้วก็สวดภาวนา
ความดีของโกตองใช่ไหม
เออ แล้วมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้
โอ้ ขอโทษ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 
เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
เออ
ขอโทษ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 เขากำลังจะพูดถึงความดีของเรา
เออเออ เออ เออ เออ
อย่ามาพูดไม่พูดแล้วนะเงียบนะ
อ่าไม่พูดแล้วโอ้โหอดเลยเนี่ย
เออเออ เงียบ
โอ้โห
เรารู้ความจริงในบ้าน
คนเรากำลังเขาเขากำลังจะเชิดชูความดีของเรา เราไปทักทายเขาเลย
ไม่เชื่อชูหรอก
อ้าว
อ้าวทำไมอย่างนั้นอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
อยู่ในอยู่ในจิตใจพระสงฆ์บอกไม่ต้องพูดมากนะรัตนาเจนเย็นนะตำรวจมาคุยกับผมเยอะเลย
ป้าจ๋าพูดมาก แล้วพูดโคตรมากเลย
นะเห็นไหมเจ๊โคตรมากมืออะไรโคตรมากอ่ะ
โอ้โหพูดโอ้โหพูดหยาบไม่ได้เลย
เออ
ตัวเองพูดได้คนเดียว
เออ
กูนะศักดินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
เออ
พอสถาน
แม่สะอิ่ง
เออชอบ